สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีกับหน้างาน เละๆครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับลงลูกใหญ่ครับ ก็ มันน้ำเยอะครับ เป็นอุปสรรคนะครับ นี่ก็คือลูกสุดท้ายครับลูกใหญ่นะครับ สระลูกใหญ่นะครับใหญ่สุดนะครับตัวนี้ กว้าง ยี่สิบ เท่าไหร่ ประมาณยี่สิบสองครับ กว้างยี่สิบสองแต่ว่ายาวน่าจะสามสิบกว่าๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบครับเพราะว่า ไม่มีเครื่องใหญ่ครับ เครื่องสูบน้ำมีแต่สูบน้ำตามไร่นาทั่วไปครับ เอ่อหาไม่ทันครับ พูดง่ายๆว่าน้ำออกเยอะมากครับ เอ่อถ้า คิดว่าเครื่อง สูบน้ำทั่วไปคงสูบไม่ทันครับเพราะว่าน้ำนี่ออกเร็วมากครับ เหมือนน้ำประปาแหละครับเหมือนเหมือนขุดท่อแตกเลย แล้วไม่ใช่ รูเดียวนะครับเป็นรอยครับ ขุดไปนี่ออกมาเป็นร้อยๆครับ มีแต่ระดับท่อนิ้วทั้งนั้นครับ นี่ครับผลงานก็สุดท้ายแล้วก็เป็นเลนแบบนี้ครับ อันนี้ตอนแรกมัน มันอยู่ตื้นกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราขุดขุดบ่อหลายบ่อแล้วมันก็เฉลี่ยกันนะครับน้ำมันในในพื้นดินมันเฉลี่ยกันนะครับ มันก็เลยอยู่ประมาณเมตร ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ตอนแรกอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ คือขุดลงไปมีแต่น้ำทั้งนั้นครับทำอะไรไม่ได้ครับต้อง คอยอย่างเดียวครับงานยืดเยื้อครับ ว่าสิเลี้ยวง่ายๆเนี่ยโอ้ยหลายหมื่นแต่นอ สับผู้ส้มเลย อัปเดตหน้างานครับโคกหนองนา นี่เป็นวันที่วันที่สี่นะครับ ปกติถ้าดินแห้งๆเนี่ยวันนี้ก็ น่าจะเกือบเสร็จแล้วครับ วันที่สี่นี่ อ้อตอนกลางคืนไม่ได้ทำนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยมองมองยากครับต้องแต่งให้สวยไปด้วยครับ คือบางที่มัน ต้องให้มันเนียบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีปีก slope เราก็ต้องทำให้มันเนียบไว้นะครับ เพราะว่ากลับไปแก้ไม่ได้ครับ หน้างาน หน้างานบีบบังคับครับ ทำเสร็จคือไม่สามารถที่จะแก้ได้ครับ ไม่มีทางเข้านะ กับบรรยากาศยามเย็นครับ กับ เลน ลินลิลิ ทอยครับทอย จักสิแล้วมือได้ดอก ดินแนวนี้ ปกติถ้าดินแห้งเนี่ยทอยใส่หกล้อก็ โอ้ช่วยได้เยอะครับ ไม่ต้องมาเสียน้ำมัน แมคโครหลายรอบครับ นี่ต้องทอยสามรอบนะครับ สาม สามทีนะครับ ถึงจะจบนะครับ และตัวไกลสุดก็อย่างเช่น จุด ฝั่งทางนู้นก็ทอยสี่ สี่ครั้งครับ ไม่คุ้มค่าครับ สู้ สู้หกล้อไม่ได้ครับ ทอยทีเดียวจบครับ ก็ต้องทำใจครับ หน้างานครับ ไม่มีอะไรหมูครับ ไม่มีอะไรง่ายๆสักอย่างครับ ถ้าง่ายไปหมดก็คงดีครับ ดินก็ ตัวนี้เป็นเลนก็ไม่ติดบุ้งกีนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันแน่นๆอยู่ครับ ตอนเราเอาขึ้นมาเนี่ย ติดแบบ ไม่ออกนะครับ สลัดไม่ออกครับ บรรยากาศ นี่ครับ การทอยขี้ตมนะครับ กับเจ้ามาร์เทน คล่องๆครับคล่องๆยันไหลไปเรื่อยๆครับ ตักไม่หมดง่ายๆครับ เพราะว่ามันมันได้ไม่ไม่เยอะครับ มันไม่เหมือนดิน แห้งๆนะครับเลน เพราะว่ามันตักแล้วมันก็ไหลออกครับ นะจะไหลออกด้านข้างนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เต็มบุ้งกีได้ประมาณนี้ครับ ว่าจะ ถ่ายตอนเสร็จงานหมดครับ คงไม่เสร็จง่ายครับ คงหลายวันอีกหลายวันครับ ก็ มาดู อีเลนก่อนครับนี่ มาดูดินเละๆก่อน กองดินครับ สูงสูง กว่าจะแห้งนะครับก็หลายวันนะ รถทนล่างรถแบบพี่น้องเอ้ยหน้ากระจกนี่เปื้อนเป็นเปื้อนครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับมีเศษโคลนเศษอะไรติดนะครับ โอ้ยลืมเศษ นี่ครับ อันนี้อันนี้มาเซ็ต <laughs> ก็สีจังไหนวะ โอ้กดค้างไว้ครับ กระจกไล่เบ้อล่ะ ถือขี้ดิน อ่าครับ น้ำก็ไม่ได้เติมครับโอ้ยขออภัยครับเพิ่ง ลืมตัวครับ ว่ามีที่ปัดน้ำฝนครับ ลืมข้าว โอ้โหมุมนี้เน้นๆครับ ยันตกฝั่งนู้นครับผม โอ้ย นี่ครับเละๆครับแบบนี้ล่ะ ลื่นเป็นลื่นครับนี่ ขุดไปลื่นไปครับ เป็นตะย่านก็ยังนี่ <laughs> ย่านมืนตกสายครับ ปัญญาเวลาสวิงนี่มันสิ เวลาเราสวิงมันจะลื่นไปด้วยครับรถตัวรถจะบิดไปด้วยครับมันจะลงบ่อ อ๋อบางบางทีก็ต้องค่อยๆทำเหมือนกันนะ น่ากลัวเหมือนกันครับพื้นที่ยิ่งแคบๆอยู่ ยิ่งบีบบังคับรถอยู่ ออกแบบมาอย่าง ปราบเซียนครับยิ่งไม่เซียนยิ่งมาปราบครับ ก็เลยยิ่ง ยากขึ้นไปใหญ่ ก็ จะโกย ไอ้พวกนี้ที่เหลือนี่ครับก็จะหยุดงานก่อนครับ วันนี้ก็จะเอาเท่านี้ก่อนครับ เริ่มจะมืดลงมืดลงนะเมื่อคืนฝนรินนะครับ งานแหงประท่านเลี้ยวแห้งมาลิ้น ยาเด้อ <laughs> น้ำบ่ทันพอเต็มสางอยู่นี่มาลิ้นอีกอยู่ฝนก็ได้ โอ้ยมีแต่อุปสรรค งานโคกหนองนาก็จะ ไม่ได้มีต่อเนื่องกันนะครับ เพราะว่านานๆมีทีเหมือนกัน แล้วแต่ครับ แล้วแต่งานเข้ามากันครับ ส่วนมากก็จะทำถนนเป็นงานตักหินตักทราย ตักดินบ้าง แล้วแต่ครับ งานรถแมคโครก็ ฤดูกาลนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างเหมือนกัน เอาพากันไปครับ แต่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ออกเยอะหน่อยครับ งาน จะจะเรียกว่างานใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะ งานระดับ พอดีครับ ไม่ใหญ่มาก ก็พอได้ทำคอนเทนต์ครับ เอาไว้ มีช็อตเด็ดๆ ก็จะ ลงให้ดูเรื่อยๆครับ สำหรับ ติดคนที่ติดตามก็ขอบคุณมากๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะลากันไปครับ ก็ทอยอีก สักหน่อยครับ ก็จะพอแล้วครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ บรรยากาศ ห้องคนขับนะครับ แมคโครนะครับ ก็จะ แนะนำนะครับ ช่องนี้ก็ พอได้ดูเหมือนกันครับ ก็บรรยากาศในการทำงานนะครับ สำหรับใครๆ อยากที่จะ ดูครับวิธีการ ทำงานนะครับ ภายในมุมมองภายในคนขับนะครับ ก็ มาดูได้เลยครับ ติดตามกันได้นะครับ ขอบพระคุณอย่างมากครับ สำหรับการติดตามนะครับ เอ้ยเลนๆครับ เดี๋ยวดันลงไปก็จะไหลลงไปด้วยกันครับพวกนี้ เดี๋ยวคลิปปิดท้ายนะครับ งานนี้นะครับ งานล็อตนี้นะครับ บ่อนี้ครับ อ่า เรียกว่ายังไงอะ เอาเป็นนี่แหละครับ ของเจ้านี้แหละ เดี๋ยวจะ ถ่ายมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ไหม ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ เอ้ย ก็หลักๆก็เน้นนะครับ เน้นมุมมองภายในคนขับนะครับ ภายในห้องเก๋งนะครับ สำหรับใครชื่นชอบนะครับ ในการ ขับรถแมคโครนะครับ ก็ นี่ครับ เข้ามาชมบรรยากาศกับ ช่องดัมซิ่งหมู่เจ็ดได้เลยนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ ก็ขับหลายอย่างครับ ขับหลายคันครับ <laughs> ขับทั้งเจ้า Mark Five แล้วก็ Mark Ten ครับ ขับเองทั้งสองคันครับ แล้วก็มีรถ อ่า อย่างอื่นด้วยครับ ทีมงานเราทำด้วยกันครับ สลับกันขับ ส่วนมากก็จะเป็นผมขับครับ ทีมงานหจกวีรพัฒน์นะครับ ทีมงานหจกเล็กๆครับ โอเคครับ สำหรับที่นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วครับ เอาดูวิวครับ นี่คือหน้างานนะครับ ยังไม่เสร็จ เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พรุ่งนี้ก็จะเก็บงาน นะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จงานเลยครับ ตอนเคลียร์เก็บงานนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับการเข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ